อายุ ยี่สิบหก ปีครับ สูง ร้อยหกสิบสามเซนติเมตร
เฮ้ยเฮ้ยมวยอะไรเด็ดมองเอานี่วะ
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสอง ปอนด์ครับ
โอ้คู่นี้ไม่น่าหนุกเลยวะ
ก็ ครับแล้วก็ในยกที่หนึ่งแล้วก็ยกที่สองครับถือว่าเป็นคนที่ปิดเกมได้เร็วมากๆครับ
ดูคู่พรุ่งนี้ดีกว่าว่ามีใครมั่งวะ ว่างๆมาดูมวยดีกว่าวะ เฮ้ยคู่นี้ ไก่เจอไก่นี่หว่า ชวนน้องชายหน่อยซะแล้ว เฮ้ยแม่น้องชายกูตอบช้าจังวะ เฮ้ยมาแล้ววะ แจ๋ว นี่ไปกับน้องชายกูดีกว่าวะ เจอกูพรุ่งนี้เจอกู
How much you spending on these bitches? You know, let these hoes. I love counting strips. I've been feeling presidential round with the windows tints. I don't want no more new friends. I need more arguments. I don't hang with nobody. I be ready to the neck. ten plus ten, twenty bands. That's a check, but it's six to my boys. I can hit, that's a bet. Broke and I'm dead, bitch. I'm on to the next. And it's smash gas. Straight to a max in years on a bitch. Once he dip through the dash of his ring, then his cheese running up to a lash. I came for the cash, leave a bitch in the past. And I'm gon' fuck it up like I just busted up. Milwaukee Green, bitch, I do it for the bus. I don't really fuck with niggas. I be flying Donald Trump, two F's on my belt. I can get it flying fuck. Bitch, my legs hurt. I ain't tryna fucking kick it. Send me the look like I whip through a ten P I last my last year. Go what the fuck is the beef? Ayy, I'm on like a bitch feet.
มายังนี่
You on the real far I read the league. I told bitch ski if you ain't got the green. Hey, ball like Miami, I'm hotter than Keith. Just rate the beef and it's all to the scene. I just fuck with all this eased up in this here, can a bitch get a ring? Bitch, I go dumb like a nigga fell class, huh? Too much racks, I can't even keep count. Do the math, add it up.
บ้านมันวะ อ่าใช่แล้ววะ ช้าจังวะรอนานแล้วเนี่ย เอาวิขี่มาถึงไม่รีบออกมาวะ
เออมาถึงแล้วเหรอพี่ เฮ้ยพี่นาย
เฮ้ย
ผมว่า
เย็นนานวะ
มวยคู่นี้แม่งต้นสอสุพรรณ
พารวยเดี๋ยวกูพารวยวันนี้
ผมก็ต้นสอสุพรรณแม่งเอาแน่ว่ะวันเนี้ย
รวยเชื่อพี่น้องเดี๋ยวไปดูเรื่องคนไหนค่อยว่ากันอีกทีนึง
เอาเอาเอาโอเคปะปะ
รวยรวยมีกี่บาทอ่ะเยอะไหมอ่ะ
ไปแทงสักหมื่นหนึ่งว่ะ
โอ้แพงน้อยยังวะกูกล่าวว่าจะเรียกสักแสนน่ะ
โอ้ยแค่ พี่เอารวยเลยเหรอ
เออ
ผมมีงบเท่านี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูพารวยหมื่นหนึ่งเดี๋ยวกูปั้นขึ้นล้านอ่ะ
ไปไป ไปเลยผมใจร้อนไปไปไป
ไปไป ร้อนเลย
ไปเลย
รวยรวยรวย ไปน้อง ถอดถอดหมวกเลยดิ ไปน้องผมจะพารวยเอากี่บาทนะ
หมื่นนึงพี่
เฮ้ยเหมือนหนึ่งเดี๋ยวพี่พาขึ้นล้านว่ะพี่แสนหนึ่งพี่เราต้องสิบล้านพี่ซื้อแลมโบพาเองไปตีกะหรี่เลยน้อง
ถ้าหมดนี่ ผมหมดนี่ผมเหลือแต่ตูดเลยนะ
ไปร้านน้ำชาเราไปที่เดิม
ทีเด็ดเลยตัวนี้
แจ๋ว เฮ้ยเองเสียกี่บาทแล้ววะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้นับเลยว่ะพี่
มึงเหลือตังค์กี่บาทนี่
เหลืออยู่หมื่นหนึ่งครับพี่
มึงหมื่นหนึ่งเลยมึงเสียเมื่อกี้นี่
เอาเสียไปแล้วเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมวยมาแล้วว่ะเอ้ย
เออ เฮ้ยน่าน่ากูใหม่มาแล้วเดี๋ยวกูพาเอาคืน
ไทยด้วย สนใจเปล่าสนใจเปล่า
เดี๋ยวกูให้ยืมก่อน
อ่ะได้
ถือมาเยอะ
ได้พี่ได้ได้
มึงดูอะไรอ่ะแม่งไอแดงอ่ะแม่งชื่อโคตรลาวอ่ะไอ้เหี้ย แม่งชื่อโคตรลาวอ่ะ
มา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 แล้ว
เดี๋ยวดูดูดูสีฟ้า
ดำเปล่า
แม่งชกคนบ้าอะไรชกแม่งตั้งหลายนัดแพ้เยอะกว่าชนะวะ
เอ้า
สีฟ้า
ดำ
สีดำเหรอ
มันสีดำนะพี่รวมมัน
เอ๊ะมวยอะไรสีดำมีแดงกับน้ำเงินน้องดูเป็นไหมนี่
โอ้ไม่รู้อ่ะพี่อ่ะคิดว่าไงอ่ะผมว่า
ถามโต๊ะดูไหมต่อเท่าไหร่วะ
เออลองลอง
เฮ้ยตอนนี้ยังหนึ่งต่อหนึ่งอยู่เดี๋ยวรอยกแรกก่อนน้องใจเย็นดิ
เฮ้ย
เออหรือจะเอาตอนนี้เลยก็ได้นะตอนนี้เลยก็ได้นะรอก่อนไหม
น้อง จะเล่นกี่บาทจะเล่นกี่บาท
ทุ่มหมดหน้าตักไป
หรือไง
โอ้ยห้าพันนะยืมพี่เอ้ยยืมพี่กี่บาท
เออ สองพันห้า
ยืมสองพันห้า
ช้าๆนะช้าๆนะ
โอ้โหยืมน้อยยังวะ เอาอย่างนี้พี่ให้ยืม ห้าหมื่น
โอ้ครับ
เออ
เองเสียผมจะไม่มีจ่ายนะ
โอ้ จบคู่นี้กลับบ้านนอน กินหมูกระทะ
เอาผมเชื่อพี่เอาผมเชื่อพี่
กินเหล้า เดี๋ยวให้ยืมคนห้าหมื่น
จับมือ
ไป เดี๋ยวพี่จะเอาไปลงแล้วของพี่เหลือไว้สามหมื่นพอพี่ให้เองรวยเลย
เอ้ ย
ไปถือไปแสนนึงอ่ะ
แดงมาแล้วนะเปิดตัวมาแล้ว
โอ้ คนอะไรไอ้ชื่อโคตรลาวไอ้แม็กอีกวะ
จบอะไรต้องกินกินนี่เลย
มึงชอบสีอะไรเอา
ดูอีกตัวดูอีกตัว
มึงชอบสีอะไร มันมาแล้วมันขึ้นชกแล้วน้องเพิ่งรำมวยเสร็จเมื่อกี้อ่ะแม่ง น้ำเงินรำไม่เป็นเลยว่ะเดี๋ยวลองลองสวนกราฟดูไหมวะ
อ่า
เผื่อมันเอาจริงด้านนี้อ่ะ
อืมผมก็คิดอย่างนั้นนะพี่
เอากี่บาทนะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า อีกยืมพี่ห้าหมื่นแค่
ใช่
อ่าเปิดราคาเปิดราคาอะไรครับ
เปิดราคาแดงสองหนึ่งแดงสองหนึ่ง
ลองลองลองครับลอง
ลองเอาลองเฮ้
อุ้ย มาแล้วเปิดกูเลย
ย
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะต้องเงินเอาเราเงินเอา
เอาเอาเอา เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บอกแล้วเงินเอา
มามามาเดี๋ยวโอนก่อนดิคู่ที่แล้วยังไม่โอนผมเลย ยังไงเนี่ย
พี่โอนมาก่อนไหม โอนมาก่อนหรือเปล่า
คู่นี้ค่อยว่ากันเนี่ยต่อยเนี่ย
เฮ้ย ฮะผมมันจะจบแล้วเผื่อผมได้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจบก่อนก็ได้
เฮ้ยผมได้อ่ะ
เอาไงจ่ายคู่ที่แล้วไปก่อนเอาดิ
จะจะ จ่ายหรือไม่จ่ายจะเอาหรือไม่เอา ยกเมื่อกี้เองจ่ายเสียกี่บาทนะ
เดี๋ยวไม่ไม่รู้อ่ะพี่
เอามึงแทงกี่บาทนะบอกพี่อ่ะมือนึงเหรอ
ค่าเออใช่มือหนึ่ง
ไปไปไป
เอาคู่ที่แล้วมาก่อนคู่ที่แล้วมาก่อน
พี่ห้าพัน
เออเงินเข้าทันใจ
เออ
เฮ้
เอาเอานี่
ย
เข้าดิ
ครับนี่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 เฮ้ยดูก่อนดิยกยกที่แล้วนี่
เข้าดิโอ้โห
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ดูดูมีโพงนะดูมีโพงนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เออ
ว่าไอ้ดำแม่งห้าวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงร้องไอ้แดงร้อง
ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงเอาคืนว่ะ
มาดิแดงเอาคืนเลย
เฮ้ยยกหน้าไอ้แดงมาแน่เลยว่ะน้องเอาไงวะ
โอ้ยเออไอแดงมันมาว่ะพี่
ยกนี้ใครได้วะ
ดูก่อนดูก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ไอ้ดำ โอ้ยไอ้แดงไอ้แดงบุกยับไอ้แดงบุกยับเลยเออโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ ย
โอ้ยเอ้ย
โอ้ยเฮีย
โอ้
เอ้ยแดง
ยโอ้ย
ต่อยโอ้ยแดงโดนแล้วไอ้แดงเซแล้วอ่ะ
เอ้ยโอ้ย เรื่อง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 
แดงเซแล้วอ่ะแดงเซแล้วน้องเฮ้ย
เอ้
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ย
ดิ
น้ำเงินโดนน้ำเงินโอ้หนึ่งสองหนึ่งสอง
เอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แดงแม่งโดนแล้วไอ้แดงโดน
แดงไปมาเอ้ยโอ้โอ้
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยโหแดงรัวๆเลยว่ะแดงรัวๆเลยว่ะ
โหแม่ง สูสีว่ะเออแม่งแพ้กับแพ้เจอกันว่ะ
โอ้
เอา
เฮ้ย
หมดยกแล้ว
จบยกแล้วน้องกินเต็มพี่บอกเองแล้วรวย
เอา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 
รวย
ไม่ได้เลยเนี่ย
โหล เออ มาช่วยหน่อยดิ มีงานว่ะ ร้านชาร้านเดิม โอเคตอนนี้เลย มีจะว่ากันไหม
เอ้าเฮ้ยไม่มีอะไรอ่ะ
มีพวกเล่นมวยกันทำเสียงดัง เดี๋ยวจับหาผลงานกันสักหน่อยดีกว่า
เอาดิ
แล้วผมจะพร้อมเดินไป นั่งดูพวกพวกมันเชียร์มวย ผมจับคนหนึ่งพี่เอาเลยนะอีกสามคนนะอีกสองคนนะ
ได้เอาไปจัดไปตามนั้น
ตามแผน ยกสองแล้วน้องเอาไงวะ
ผมว่าไอ้แดงมาว่ะไอ้พระบงพระบาทอะไรเนี่ย
อ๋อ
ผมว่า
มัน
ไอ้นี่แหละ
ลำมวยโคตรกากเลยนะเว้ย
ผมว่ายกสองมันมาว่ะไอ้เนี่ย
น้องพี่ก็เชื่อเองว่ะ
ว่าว่ายกสองมาแล้วยกสอง
ผมผมเอาพี่ผมเอาผมเอา
เอาเปล่าเอาเปล่า
ราคาอะไรราคาอะไรครับ
แดงต่อสามหนึ่งแดงต่อสาม
เอาเอาผมเอาผม
อ๋อ
หนึ่งเอ
เอาผมเอาผมเอา
ทุ่มหมดตัวเลย
า
หมดตัวเลยหมดหน้าตักเลย
โอนเปล่าโอนเปล่า
ผมว่ามันมา เสร็จผมบอกงี้
เอาผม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 ตามด้วย
ตามด้วยนะตามด้วยนะ
เออ
เอา
มาน้องรวยตอนนี้รวย
ดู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 
ตีลีดีกว่า
เฮ้ย
ไม่แค่เสียตังค์พวกพี่
โอ
เออ
เรียน้
เร็วดิมึงนอกเร็วดิ มึงนอกเร็วดิ
กำลัง กำลังกำลัง
ไอ้แดง มึงเอา
แดงเป็นนักสู้เปล่าวะ
ไม่รู้ว่าจังหวะเนี้ยนักสู้นักสู้มึงเอาหมดโอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงมาแล้วทองเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ เฮ้ยมันเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
มึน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 
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
มึนเอาเอาเอ
มัน จะล่วงแล้วเนี่ย
เฮ้ย
้ย
เฮ้ยหมัดเบ้าหมัดเบ้า
เอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงลงลงเอ้ยโอ้ยแทงเข่า
หมัดเบ้าเฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วโต๊ะโต๊ะโต๊ะอย่างนี้นะโต๊ะ
ยิงยิง
เอาต่อโต๊ะอย่างนี้นะโต๊ะนะ นับแล้วนับแล้วนับแล้ว
เอามึนมึนมึนฟื้นยังฟื้นยังฟื้นยังเอาต้องมาเอ้ยโอ้ยเข่าเด็กมึง
นับแล้วหนึ่งนับแล้วหวานเจี๊ยบแล้วน้อง นี่โอ้เข่าลอยว่ะ
มึงไม่ตายทีวะโอ้ยโอ้ยหลบสวยหลบสวย
โอ้ดำโอ้โหหมัดว่าวโอ้โหหมัดว่าว
ดำไรราคาแล้วดำไรราคาแล้ว
สวยลงสวยโอ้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 โหเพื่อนตีตีเออโอ้ย
ตามตามตาม โอ้ยก้านคอ
ล่วงแล้ว
ก้านคอ
ล่วงเนี้ย
นับ
หนึ่ง
นับอีกแล้วน้อง
รวย
เอาไม่ไหวเลย
เรียบร้อยรวยรวย
บอกแล้วต้องได้ตังค์ เป็นไงเป็นไง
รวยครับรวย
ได้
ตำรวจ
เฮ้ยเหี้ยมึงรวยแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ปล่อยผมเลยปล่อยผมปล่อยผมเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไม่ทำอะไรเลย โอ้โหอะไรครับนี่
ตำรวจนั่งก่อนนั่งก่อน
อะไรอะไรนี่
เฮ้ยเฮ้ย ปล่อยผมเลย
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่งก่อนนั่งก่อนอะไรนี่
ยกไปกันเฉย แอบเล่นมวยเหรอ เล่นอะไร
ไปเล่นไหนหลักฐานไหนหลักฐาน
มวย
คนไหนเจ้าของโต๊ะ
ไหนหลักฐาน
เอ้ยอะไร
ตำรวจนะ
เฮ้ยอะไรวะ
เองโดนจับข้อหา เล่นพนันมวยไม่ได้รับอนุญาตนะ
ในหลักฐาน ในหลักฐาน
เฮ้ย
หลักฐานพี่มีอยู่ในวิดีโอหมดแล้ว
ตำรวจจริงไหมเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ตำรวจจริงน้อง
ไหนก่อน
แต่พี่แจ้งสิทธินะ เองมีสิทธิ์ที่จะพูดหรือไม่พูดก็ได้คำพูดเองสามารถใช้ในชั้น
ไม่เล่นเลยคุณ
ศาลได้มีสิทธิ์ที่จะพบทนายความ และมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันต่อที่โรงพัก
อะไรวะ
หลักฐานมีหมดพวกเองไม่ต้องร้อง
มึงเล่นวะ
ผมเจอพ่อผม
ไหนหลักฐานไหนหลัก
เฮ้ย
ไปค้นตัวก่อนนี่มีอะไรเปล่า
ฐาน
คนใหญ่
ค้นกันดิ
ฐาน
มีวุฒิเปล่า
ไม่มีหรอกไม่ได้มาเล่นอะไรเลยมากินน้ำชายเฉยนี่น้ำชายมันมาส่งเลยนี่
เฮ้ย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 จับอะไรเฮ้ย
พี่มีคลิปพี่มีคลิป
เอ้ย โอปากโอปากเบา
ไป
อะไรเราต้องรุนแรงด้วยอ่ะไม่รู้อะไรเลย
เออ
ไปไปไปคุยกันลง
ไปเอาเอาเอาโทรศัพท์ไปกันไปด้วย
ลุกลุกลุก
คุยกันที่โรงพักไป
เฮ้ยคนมาจับเดินเองได้เว้ย
บ้างอะไรวะ ขายเปล่าวะ
ไปไป